สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Life AT River Channel นะครับช่องทางทุกคนท่องเที่ยวตกปลาหาวัตถุดิบติดตามวิถีชีวิตพื้นบ้านสองฝั่งริมน้ำครับวันนี้ ผมบนคนบ้านสวนนะครับมา จะไปตกปลากันนะครับ ที่บ้านแม่น้ำนะครับบ้านแม่น้ำหมายหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้มากับผักกาดด้วยแล้วก็แม่ผักกาดนะครับ3คนนะครับ ไปตกปลาวันนี้ออกเช้าหน่อยตอนนี้ประมาณ8 โมงครับเป็นวันที่ อากาศสดใส นะครับ ในบ้านสวนก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้เราไม่ได้เอาเรือไปนะครับเนื่องจากว่า เมื่อวานนี้น้ำแห้งแล้วเรือเราอยู่ข้างนอกนะยังไงก็ดูถึงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ติดตามกันครับวันนี้จะได้ปลามากน้อยแค่ไหนครับ
ไอ้ยองกันนะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแม่น้ำแล้วนะบ้านแม่น้ำวันนี้แดดเปรี้ยงเลยครับอากาศสดใสครับ นี่ก็ลองตีลงไปเหยื่อแรกเนาะกลายเป็นได้นี่ครับปลากระมังตัวใหญ่เลย อ่ะประกาศนี่ปลาอะไรลูก ปลากระมังเหรอตัวใหญ่ไหม โอเคไหม ใหญ่เท่าอะไรนะ
อย่าทำตรงหมาเลย
ใหญ่เท่าลูกหมาเฮ้ยไม่ใช่แล้วนี่มันปลาอ่ะเดี๋ยวให้แม่เจ้าปลด แล้วเดี๋ยวเรา จะลงเหยื่อต่อนะครับ ตอนนี้มันเพิ่ง เริ่มตกไปเหยื่อเดียวอันนี้ ตอนนี้เรามาตกปลาได้แป๊บนึงครับเด็กอยากเล่นน้ำนะ แล้วก็ผมร้อนด้วยผมก็เลยเอา เด็กลงมาเล่นน้ำก่อนไหนเด็ก เด็กเล่นน้ำ
ไอ้
สนุกไหม
สนุก
อ่ะเด็กกับปลาให้ ท่านผู้ชมดูหน่อยนี่ครับ มาตกแป๊บเดียว ได้3ตัวนะมีกระมัง1ตัวก็ ปลากระแถงแดง
แล้วพี่ทองแดง
2ตัวนะครับก
สองตัว
ินดีอยู่นะแต่วัดไม่ค่อยติดครับมัวแดด ไล่จับเด็ก เดี๋ยวมาดูกันต่อฮะตกไว้3คันตรงนี้นะเดี๋ยวให้แต้วเฝ้า ปูว้าย
แบบนี้ใช่ไหม
โอ้ยยังกับลูกลิงครับ
ไม่เจ็บ
ปลากระเฉด ปลากระเฉดปูอย่าไปเล่นปลากระเฉดปู ปูเก็บไปขายเอาเนี่ย
บาย
ว้า เฮ้ยมากินตัวเนี้ย
เอ้ย
จะไปกินอะไรหนุ่มเล่นน้ำโคมคามอย่างนี้
ดูสิ <laughs>
อีก5 นาทีพอนะ
โอเค
สนุกไหมลูก สนุกค่ะ
เขาค่ะ เขาว่าทำไม
นี่ครับ โอ้ปลาบูประกาศได้ปลาอะไรขึ้นมาดูครับนี่
ปลาบูลูก
หันมาฝั่งนี้
ลายเว้ย
นี่ปลาอะไรไหนดูดิ
ปลาบู
นี่มันปลาบูทองปลาบูประกาศได้ปลาบูทองครับนี่ เดี๋ยวไปยืนกับแม่ เดี๋ยวไปยืนกับแม่
จับได้ไหม
หันหน้ามาสิ นี่ครับปลาบูทองดู <laughs> กาได้ปลาแปลกๆแล้ว ปลาอะไรลูกนี้ลูกรู้จักไหม
ใช่
ว้าย ปลาบูทองครับนี่ตัวใหญ่เลยตัวนี้เนื้อดีนะครับ
ปลาบูทอง
เดี๋ยวใส่กระชังไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าไม่เอาไปทำกับข้าวก็เดี๋ยวเอาไปปล่อย
มาอีก
นะนี่แสดงว่ามันมา
ปลาบูทอง
ไล่กินลูกปลาครับที่อยู่ที่ตะกร้อ โอเค
มาไหมคะ
หมุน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 มาแล้วอีตกอีตก
โอเค
นี่ครับ
เย
<laughs> ปลายี่สก
้
ก็ไม่สุภาพนิดนึงครับ
มา <laughs> นี่ นี่ค่ะ ดู
ศกเด็ก
ปึ๊บเด็กน้อย
เก่งไหมประกาศเก่งไหม
โอเค
แต่ นิ้วเปื้อนล้ำ
<laughs> นิ้วหนูเปื้อนลำเลยเหรอลูก โอเคอุ้ยเบาๆลูก
ไม่เป็นไรวางได้พลาดได้นะ
โอเคค่ะ
ติดไหม
ติดไหมลูก ไหนดูซิโอเคโอ้โหลอยมาเลย
เบาเบาเบา
เบาๆลูกเบาๆ โอเคโอเคโอเคไป
ลงไว้มันจะน้ำไหลแล้ว
อ่ะ พอกันได้แค่นี้กันนะ
เออหนู
แน่ใจเหมือนกัน โอ้มาแล้วมาแล้วช้าๆลูกช้าๆช้าๆช้าๆปลาอะไรอ่ะแม่ไม่รู้จักเหมือนกันปลาสร้อยหรือเปล่านะอากาศอากาศหมุนค่ะลูกหมุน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 
พันกันเหรอ
เออ
เดินมา
เอ้ยปลาอะไรอ่ะ
ไปยี่โซก
อ่าหมุนค่ะลูกหมุน เออปลากาศหมุนค่ะ
เอาคันลงเอาคันลงไปยี่โซกอีกแล้ว
ยี่สก ยี่สกอะไรอ่ะ
ยี่โซกเทศ
ยี่สกเทศ
ตัวเล็กลูกมัน
ตัวเล็กลูกมัน
<laughs>
แม่จับกล้องอยู่แม่จับอันเป็ด
โอเค
ตอน
โอเคตัวเป็ดนี่ครับยี่สก
นี่
เรียกว่า กินรุนแรง
ป่วนกับพ่อคุณตอนนี้
ไปก่อน
ได้แล้วได้แล้ว
ไหน
อ่ะ
มาขึ้น
เฮ้ย
ถอยถอยถอย
พอปลาพรมวิ่งเลยหนูชอบปลาพรมใช่ไหม
ชอบวัดป่าพง ชอบวัดป่าบ้านแล้วก็ชอบวัดป่า บาบูแล้วก็ปลายี่สก
<laughs>
โอ้โหเค้กหมุน
เอาโอ้ยเคกบาลลูก
เค้กหมุนลูกแม่ขอโทษค่ะมา
ปลากิน 3
ถอยไป
อันนี้
ตัวติด
ผักกาดถอยลูกถอย
ไปไป
เอาไว้ตรงนั้นแหละไว้ตรงนั้นแหละ
ปลาไข่ ตกปลา
โอ้ตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ย
ปลาชีกับปลา
พ่อดู แม่เปื้อนอ่ะ
ชี อาจารย์ปลา
อ้าวเหรอ
ได้ก็แม่ยังกำไม่เสร็จเลย
แม่กำเหยื่ออยู่ครับปลากิน นี่ฮะปลาน้ำเริ่มขยับลงนะครับแม่น้ำเนี่ยน้ำเริ่มขยับลง ปลากินเบ็ดนี่3คันเลย
ปลาเชียว
นะนั่งเงียบอยู่นานครับแต่ตอนนี้ก็แดด
ปลาเพลง
กระจายเลย
พ่อเปิดเพลง
อะไรนะลูก เดี๋ยวพ่อเปิดเพลงให้ฟังเดี๋ยวให้แม่ดูแม่ช่วยแม่ก่อน
เปิดเพลง
ได้ครับ ทดซ้ายนิดๆแล้วตอนนี้เพราะว่ามันจะลงขวาหน่อยๆน้ำมันไหลลงแล้ว
ค่ะ
จ๋า
เปิดเพลงตกปลา
ตกปลาอะไรลูก
เปิดเพลงตกปลา
มันเป็นยังไงเพลงตกปลาไหน
ไม่รู้เหมือนกันหนูเรา
ไหนบอกท่านผู้ชมที่นี่มันปลาอะไรนะ นะปลาอะไร
ปลา
ปลาผมนี่หันมองกล้องสิจ๊ะ
โห
ไหนดูซิปลาผมหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันถึงได้แรงแม่ถึงได้ร้อง
ปลาพรมค่ะ โอ้ก็ตัวใหญ่
ใหญ่อยู่อ่ะแม่ จับไปดีๆนะจับเข้าไปลึกๆใช่ใช่
เอาเปล่า
โอเคอันนี้ก็มือได้ละโอเค
นี่ก็มือไม่ว่างแล้วทีนี้
แม่มือไม่ว่างครับพ่อก็มือเจ็บ ดูเบลเลอร์เลยเหลืองอ่อยน่ากินไหม น่ากินไหมครับ
น่ากิน
น่ากินหนูชอบกินปลาพรมเหรอ
ถ้าเปิดเพลง ตกปลา
ได้ เดี๋ยวพ่อปลาให้แม่ปลาไปขังก่อนพ่อช่วยแม่ก่อน
จังเลย พอ
แม่จับปลาให้ดูก่อน
ปลาเซ
<laughs> มือแม่เละเทะหมดเลยอย่างนี้
ปัจจัย
ไง
โอ้โห
จับอย่างเงี้ยเลยเนี่ย
หนึ่งจริง
ตอนนั้นอ่ะ
จะปีดี
นี่ อากาศอะไรไปยืน
ปี
โอ้โหบางสภาพหัวลูก
หัวฟูไปเลยเด็ก เดี๋ยวหาแสงนี่ครับปลาพรม
บาย
จับได้จิ้มได้หนึ่งจึ๊ก
แม่ย่อตัวลงหน่อย เอ้ยลูกเตี้ยง
เอ๊ะ
นี่ผักกาดยังลูก
ไปล้างมือ
อ๋อโอเคอ่ะแม่โชว์ นี่ครับปลาพรมนะสวยๆมาอีกแล้วนึกว่าจะไม่มีตัวแล้ว
มือเหมือนขี่ม้าเลย
ไปเดี๋ยวพ่อเอากระชังมาให้แม่ก่อน
โอเคค่ะ
ใหญ่ไหม
ยังไม่เห็นเลยค่ะได้หรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้นั่นไง
อ้าว กินตั้งนาน <laughs> บอกแม่บอกไม่ว่าง
หยุด
ไม่ได้เหรอลูก
ไม่ได้ไง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหปลากินจัดเลยครับตอนนี้หัวน้ำ โอ้โหขาดที่เป อะไร
ส่งค่ะยี่ส่ง
ยี่สกอีกแล้วโอ้โหเด็กคนนี้มันตกแต่ไปยี่สกอย่างเนี้ย
น้ำหมุนค่อยๆหมุนลูก
เอาคันลงเอาคันลงแล้วหมุนเอาคันลงหมุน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 
เอาการลงหมุน
โอเค มาแล้วนี่โอ้โหปลา
พอลูก
โอ้
ยี่สกเยอะแยะเลยแม่น้ำ
ยี่สกแดง
แม่ระวังนะแม่ระวังมันโดนมือ โอเค ยี่สกเพียบเลยวันนี้ <laughs> อ่ะไป จับได้ไหมแม่ระวัง
เขียนหมา
ก็มันมีผ้าอยู่ผืนไปไหนวะผ้าจับปลาอ๋ออยู่นี่
นี่
พ่อยี่สกอะไรอ่ะ
โอ้เกี่ยว
ยี่สกไทยเลยยี่สกเทศ
ตาเลย ยี่สกเทศเหรอ
โอ้เยอะเนาะ ช่วงเนี้ย
เข้า เหยื่ออ่อน
ไม่ได้
ทีม
ต้องใช้ครีม มันบีบเข้าไปใน
ระวังหน้าเบ็ดพังโอเคไปใส่กระชังครับ
ต้องตกให้มันครบคัน
อู้ปลาเพียบเลยวันนี้จอมแจมจอมแจมตกไปตกมา
นี่ เฮ้ยไม่ใช่น้อยนะ ถึงแม้ว่าจะมีปลาปล่อย
ยี่สก3ตัวแล้วครับปลาปล่อย
ตกเยอะเลย
เอาเด็กคนนี้
ประกาศระวัง
เด็กคนนี้ก็ซนครับนายซนไหมเนี่ย เดี๋ยวล่นลูกไหม กินนะเจ้า ปลาผมปลาผมเร็ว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 กัด
ตาตาผู้ตาตาผู้ตาตาแม่วัดเลย
เอาวิ่งไป เอาวิ่งไปเอาวิ่ง เอา เอาเอาเอา เอาเอา
ลงไปลงไปพ่อระวัง
ปล่อยบิ๊กปล่อยบิ๊ก
ไปลงไปลงลูก
เอาอีกแล่ลากมา อุ๊บโอ้โห
เรียบร้อยเก่งมากค่ะ
เกี่ยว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 
ยกขึ้นยกขึ้นเกี่ยวจักรแล้หนูบอกแม่
เกี่ยว ว้าวแกแก
สมกึดสมกึด
เป็น ตัวที่ กินไม่ไอ้นี่เลยค่ะ ไม่มีสัญญาณ
กินใช่มันกินเบาแล้วพอมันติดมันก็พูดเลย
อืม
หนูว่ายหน่อย
ไปช่วยแม่ดิลูก จับไว้จับไว้จับให้แม่
การระวังลูก
จับให้แม่จับให้แม่
หลุดแล้วปะเนี่ยอ๋อหลุด
หลุดแล้วหลุดแล้ว กินคันคว่ำไปเลย
ปล่อยแล้วนะ
จ้ะ
ระวังให้ดีนะอย่าให้มันดิ้นนะปล่อยแล้วนะ
เอาผ้าให้แม่เอาผ้าให้แม่ ระวัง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  จับไว้จับไว้แม่เอา
เดินจับ
แม่จับเร็ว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  แม่เล่นกับปลาทำไมเนี่ย
กระจาย หนูจะทำ
แม่จับให้ดูก่อน โอเคอะ ตามนั้น เดี๋ยวขังปลากันครับ ติดแล้ววะ
โอเค
โอเค นี่ครับ เดี๋ยวเขาปิดเบรกให้เขาปิดเบรกให้ใจเย็น
นะพอปิดเบรกเลย
อ้าว
อย่าย้อนอย่าย้อน
สู้เลยสู้เลย โอ้ หมุนหมุนเอาคันลงเอาคันลงเอาคันลงแล้วหมุน
มาจับพี่ของเลย
เอาขาลงแล้วหมุน
เออเออโอเคเอาคันขึ้นโอเคมา ถอยหลังมา อ๋อ
แบบนี้
โอ้โห ดูแม่ลูกหมุน ลูกหมุนมาจุกกระดุยอยู่นี่เลย
ยอดเสาไปแล้ว
สุดยอดเลยเหรอจุกกระดุยเลยเหรอ ตัวใหญ่แม่ปล่อยไปแล้ว <laughs> นี่ครับตะเพียนหางแดง
โตเหมือนที่ส่งก็
กี่ลากยาวนะพี่เจ้าไม่ทันครับ ตกใจแม่เจ้าตกใจ บาฮุบข้างนอกตัวใหญ่ ปลาอะไร ตัวใหญ่เหรอ เอา
ลงไปข้างล่าง
อ้าว ปลาหลุดไปเลย หลุดไปเลยครับ เหมือนพระพรหมเลยดิ้น
ไอ้
กระมัง
ยี่สก
อีตกเล็กโอเค
การแล้ว ใช่ค่ะ
เอาเปลี่ยนแล้ว
โอ้ยี่สกเล็ก ปลาอะไรครับ
20
ยี่สกเล็กโอเคนนเดี๋ยวให้แม่เก็บ พอลุกไม่ไหวแล้ว พอปวดนิ้ว
20
ต่อ นี่เขียวเลยว่ะ ตรงนี้ หน้าแปรด้วย
ยี่สกสามตัวค่ะ
โอเค ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับกัน นะครับไป กินข้าวที่บ้านเนาะมีเสียงเขาตัดไม้ฝั่งนู้นนะดังหน่อยเดี๋ยวมาดูปลากัน ได้
ปลากระชัง
มากน้อยแค่ไหน
ปลากระชัง
มีปลาอะไรบ้างในกระชัง
ปลาแล้วเพียนเด็ก
มีปลาอะไรอีก ปลาพรม
ปลาบู
ปลาอะไรอีก
ปลาบู
ปลาพรม แล้วก็มีปลาอะไรอีกยี่สกอะไร
ยี่สกเทศ
โอเคป่ะเดี๋ยวพ่อหยิบไปดู
ปลาตะเพียนหางแดง
โอ้โหเยอะเลยไปหลังมาลูก เอาชนกระป๋อง นี่ครับ
ตัวกระป๋องพ่อจะเอาตัวไหน
เอ๊ะประมาณนี้ปึ๊บ
พ่อจะเอา ปลา
ประมาณนี้
พอเอาปลายี่สกเทศไปใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพ่อจะเอายี่สกเทพแบบนี้ครับไปปล่อยที่บ่อ เดี๋ยวเราต้องรีบเดินเดี๋ยวพ่อจะเดินไปก่อนนะไปปล่อยปลาไปก่อน
ใครจะไป
3 ตัว4ตัว 3 ตัว3ตัวนี่
ว้ายตัวหนึ่งกระโดดอ่ะ
4ตัวครับนี่ปลายี่สกเทพ
เฮ้ยกระโดดมาตัวหนึ่ง
แบบนี้นะเดี๋ยวเราไปปล่อยส่วนพวกนี้เราเอาไปทำกับข้าวครับเป็น
โอ้แต่ละแต่ละพ่อ
เป็นปลาพรมกับปลาตะเพียนนะ ต้องเอาอะไรมาปิดก่อน
เอา
ปิดไปแล้ว
มันแรงมากเลยอ่ะ
ใช่มันแรงมากเลย
มันออกมาได้ยังไง
ใส่ยังไงเนี่ย ปิดไว้ก่อนครับอันนี้ ปลามา
มันจะเปียกไหมเนี่ย
ไม่เปียกลูก
นี่ครับปลาพรมตัวใหญ่ของประกาศ2ตัว ตัวที่หนึ่ง ตัวเท่ากันเลยครับ
อืม
ครับผม ตัวที่สองตรงนั้นจะ มีปลาบู
ปลาบู
ประกาศ
ปลาบูทอง
กระมังใหญ่ ตรงนั้นก็อ้อนี่กระมัง 2ตัวตรงนั้นก็จะเพียงหางแดงเล็กๆ
ทำมัง ปลาจะเป็นหาง
2
แล้วก็ไอ้แก่
3 ตัวโอ้
ได้แหย่งพ่อปล่อยไปแล้วลูก
มือพ่อลื่นหมดแล้วนะ
ปล่อยแล้วล่ะ
ใช่
ส่วนที่พ่อหยิบตัวนี้
เพียงหางแดงเด็กๆโอ้เพียงหางแดงเยอะ ไม่มีใครดึงกระชังให้มันต้องดึงกระชัง
เพราะว่ากระชัง
เลย ประมาณนี้มา1ถุงใหญ่ครับเดี๋ยวกลับบ้านกันก่อน เลิกเสร็จยังวะ แม่หนูจะไปยังไงวะเนี่ย
ไปเดินตามพ่อไปค่ะ กำลังกลับกันแล้วนะคะวันนี้ หลังจากที่ตกปลา นี่ เจ้าตัวเล็กก็ถ่ายรูปไปตลอดทางเลย <laughs> ดูเท้าด้วยนะลูกดูทางด้วยนะลูกตกคลองลงไปเลยนะคะ <laughs> ดูเท้าค่ะลูก
ถ่ายได้ตลอดนะ แม่อยากนะ
หนูดูเท้าลูก นี่ กำลังจะเข้าบ้านกันแล้วนะคะ น้ำแห้งมาก ใช่ น้ำแห้งมาก เหมาะแก่การทอดแห โอ้อะไรคะลูก
หอย
หอย โอเค ไปแล้วเดี๋ยวพ่อจะชนเราแล้ว
กระบุก
แม่จับ ตรงนี้หนู
หืม
พ่อก็จับตรงนี้หนู